เมื่อกี้ขับมอเตอร์ไซค์มาเลนซ้าย ขับมาเลนซ้ายถนนสามเลน พอขับเลนซ้ายรถพ่วงแม่งขับจี้หลังเรามา รถพ่วงขับจี้หลังเราก็ขับช้าเราก็อยู่เลนซ้ายมันก็ยังจี้ขับตามตูดเรามาอีก พอขับเลนซ้ายก็มาจี้พอขับเลนขวาก็มาด่าไอ้เหี้ยพอขับมอเตอร์ไซค์เลนขวาก็มาด่าพอขับเลนซ้ายไอ้เหี้ยก็เสือกขับมาจี้มันจะเหยียบเขาอะควย ขับตามมาตั้งไกล พอหันไปมองถึงจะเบี่ยงแซงแซงขวาออกเลนกลางไป ไอ้หมาเย็ดแม่จะให้กูวิ่งทางไหนไอ้เหี้ยวิ่งเลนซ้ายก็มาจี้ตูดเหมือนจะเหยียบพอวิ่งเลนขวาก็บอกมอเตอร์ไซค์ห้ามวิ่งขวาไอ้หมาเย็ดแม่ควยชีวิตเอาเหี้ยอะไรนักหนาวะไอ้สัตว์มาเย็ดแม่ ขับรถใหญ่แม่งขับอุบาทแล้วพอนั่นแล้วบอกเบรกแตกไอ้เหี้ย พอโดนมาไม่รับผิดชอบไอ้เหี้ยจอดเสียในอุโมงค์ไม่มีอะไรกั้นพอเขาไปชนแม่งก็ไม่รับผิดชอบไอ้เหี้ยประกันไม่ค่อยจะจ่ายควย เพื่อนเขาขับแม่ง เพื่อนเขาขับเนื้อหุ้มเหล็กมึงขับเหล็กหุ้มเนื้อไอ้เหี้ยมึงก็พูดได้ดิควย เวลาเดือดร้อนมาโดนมาไม่ค่อยรับผิดชอบไอ้หัวดอ ขับแม่งให้ขับดูคนอื่นเขามั่งก็ได้ไอ้เหี้ย เออถนนสามเลนกูขี่เลนซ้ายแม่งยังจะมาเบียดกูอีกไอ้ควยมาจีจี้ถูดเหมือนจะเหยียบอีกไอ้หัวดอ